โอเคนะครับ อันนี้ก็คือคลิปวิดีโอที่ผมทำการอัดคลิปไว้ได้นะครับผม เป็นคุณแบงค์นะครับ 100 เมตรนะครับ เป็นคนเปิดโปรนะครับผมดู drift นะฮะ drift แค่ 5 ครั้งเองนะครับผม แต่เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปที่มันสามารถ reback ได้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไปดูกัน นี่นะครับผมเป็นคลิปวิดีโอที่มัน record โดยอัตโนมัตินะครับผมนี่นะฮะ ดูไปเรื่อยๆนี่ครับผมเขาเปิดโปรครับ ดูเขาหลุดนะฮะ แล้วดูที่ map นะครับ ดูที่ map ตัวรถเขามัน warp ไปที่ไหนไม่รู้นะฮะ แล้วโผล่ขึ้นมาจากใต้ดินนะครับ เฮ้ย คืออะไรครับเนี่ย งงไหม ผมงงนะ ขนาดมันโชว์บอกว่าสัญญาณเน็ตหลุดนะ มันเป็นรูปสัญญาณ Wi-Fi หลุดอะครับ แต่ทำไมรถเขาเข้ามาวิ่งได้ เกิดอะไรขึ้นครับ งงไหม เดี๋ยวไปดูตัวผมดิ โอ้โห ยังอยู่สักไกลเลยครับ ดูดิ ตัวผม โอ้โห อยู่ไกลจากเขามากนะครับ แต่อันดับเขาอยู่ท้ายสุดนะ แต่ทำไมเขานำผมอะเดี๋ยวดูนะ ดูนะ ดูนะครับผม เดี๋ยวผม นี่เขาจะถึงเส้นชัยแล้ว นี่ ดู โอ้โห อันนี้เป็นหลักฐานนะครับผม ขอบคุณแอดมินด้วยนะครับผม แค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ